You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
สำหรับใน Business Talk วันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันในประเด็นแรกก่อนตัวแรกก่อนเลยคือนั่นคือตัว SCGP สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับพี่บอมและก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับผม
เชิญครับ
ครับก็สำหรับตัว SCGP นะครับ paper นี้เป็นเอ่อสรุป Key Takeaway ที่เราได้ไปดู site ที่เวียดนามมานะครับแล้วก็เป็น Preview Quarter สองด้วย นะครับ ก็โดยรวมเนี่ยเอ่อเราไป visit plant ที่เวียดนามมาสามบริษัทนะครับก็ ของ SCGP นี่แหละนะครับก็มีที่ทำ Plastic Packaging มีทำ Paper Packaging แล้วก็มีทำ Food Service Packaging นะครับซึ่งโดยรวมแล้วผมว่าเอ่อ strategy ของเขาที่เวียดนามเนี่ยค่อนข้างจะดี นะครับคือพยายามจะทำให้เป็นคล้ายๆไทยคือกินตั้งแต่เอ่อมีตั้งแต่ต้นน้ำไปถึงปลายน้ำนะครับซึ่งผลดีก็คือว่ามันจะทำให้ business เนี่ยมันนิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มี demand ที่ค่อนข้างจะ secure กว่าพวกที่เป็น standalone นะครับและทำให้ margin มันไม่เหวี่ยงเท่าอย่างประเทศอื่นๆเช่น อ่าอย่างอินโดหรือฟิลิปปินส์ที่เขามีแค่ upstream นะครับ margin ทางฝั่งไทยกับเวียดนามเนี่ยมันก็จะนิ่งกว่า ซึ่ง ตอนนี้ที่เวียดนามเขาก็ไปได้ค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับรายได้ก็โตขึ้นมาประมาณสองเท่าในช่วง สามปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในอนาคตสาม สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ยเราก็มองว่าเวียดนามก็ยังเป็นหนึ่งในโฟกัสที่ทางบริษัทจะสามารถเข้าไปขยายขยับขยายเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าเอ่อ population ก็เพิ่ง แตะหนึ่งร้อยล้านคนนะครับแล้วก็ จี ดี พี growth ก็สูงกว่าที่ไทย นะครับ แล้วก็ติดจีนด้วยเพราะฉะนั้นก็ถือเป็น hub ที่ดีที่เอ่อเริ่มมีผู้ประกอบการจีนออกมาตั้ง โรงงานในเวียดนามมากขึ้นนะครับแล้วก็ SCGP ก็มองว่าเป็นโอกาสที่ถ้าไปขยายตรงนั้นเนี่ยก็จะส่งออกไปจีนได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามในภาพ short term หน่อยนะครับ Earning Quarter สองเนี่ยเรายังมองว่าจะยังอยู่ในฝั่งที่อ่อนแอ นะครับน่าเรามองแถวๆ หนึ่งพันสามร้อย ล้านก็จะลบ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่าเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับคือมองว่า Earning น่าจะ bottom ใน คิว หนึ่ง แล้วแหละเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าการฟื้นตัวเนี่ยดูเหมือนจะช้ากว่าคาดนะครับเพราะว่าจีน เอ่อการฟื้นตัวช้ากว่าที่คิดพอสมควรนะครับไอ้ตัว Manufacturing พี เอ็ม ไอ ก็ยังต่ำกว่า ห้าสิบ อยู่ คือยังหดตัวอยู่นะครับก็ส่งผลกระทบต่อภาคการผลิต แล้วก็ส่งออกนะครับแล้วก็พอจีนไม่ดีเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ต่อประเทศอินโดกับเวียดนามด้วยเพราะว่าส่งออกไปจีนเยอะ นะครับไทยด้วยเช่นกันนะครับ ก็ เอ่อ อย่างไรก็ตามเรามองว่า Second Half เนี่ยภาพของ Earning น่าจะดีขึ้นกว่า First Half นะครับโดยเฉพาะ ใน Quarter สาม Quarter สี่ เป็นต้นไปนะครับถึงแม้ว่า Demand ตอนนี้จะยังแบบ ยังไม่ค่อยจะดีแล้วก็ดูทรงเหมือนจะฟื้นช้ากว่าที่คิดจากจีนนะครับแล้วก็ยังดูแบบยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ว่าจะฟื้นเมื่อไหร่ นะครับตลาดก็ Oversupply แต่ว่ามีปัจจัยบวกอยู่หนึ่งปัจจัยที่ผมคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจนั่นคือราคาถ่านหินนะครับที่ปรับตัวลงค่อนข้างเยอะใน คิว สอง นี้นะครับประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ คิว สาม ก็น่าจะลงอีกนะครับซึ่งตรงเนี้ย เอ่อจะเป็นตัวช่วยให้ Margin ของบริษัทเนี่ย จะ improve ขึ้นตั้งแต่ คิว สาม เป็นต้นไปนะครับเราคิดว่าน่าจะมาช่วยและทำให้กำไรเนี่ยกลับไปอยู่แถวๆแบบ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทต่อไตรมาสได้ในช่วงครึ่งปีหลัง นะครับ อย่างไรก็ตามเนื่องจากว่าเอ่อ Demand ฟื้นช้ากว่าที่คาดนะครับเราเลยมีการปรับประมาณการกำไรลง เอ่อประมาณ สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ cut target price ลงเป็น สี่สิบ บาทจาก สี่สิบเก้า บาทแล้วก็downgrade เป็น neutral นะครับหลักๆคือไม่ได้มองว่าแย่ขนาดนั้นแล้ว นะครับเพราะว่า เอ่ออย่างที่บอกว่ากำไร outlook เนี่ยดูเหมือนจะฟื้นตัวนะครับถึงแม้ว่าจะช้ากว่าคาด แต่ว่าเราคิดว่า หลังจากที่เอ่อ งบมัน disappoint มาหลายไตรมาสนะครับคิดว่าตอนนี้ตลาดอาจจะยังไม่ buy in เรื่องแบบ cost improvement สักเท่าไหร่จนกว่าจะเห็นอะไรที่เป็นเอ่อหลักฐานนะครับเช่น demand เริ่มฟื้นหรือว่ากำไรเริ่มกลับมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ stance เราคือ รอดูหลังงบไตรมาสสองแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผม
โอเคครับท่านครับโอเคงั้นเราจะเรากำลังจะบอกคุณว่าอะไรคือดูจาก valuation เนี่ยโอ้โฮมันก็ถือว่า ลบหนึ่ง ลบสอง standard แล้วเนาะแล้วก็ earning ก็คง bottom out ไปแล้วแหละนะแต่ว่าการฟื้นตัวเนี่ยท่านกำลังจะบอกว่าไปรอดูอีกทีหนึ่งในช่วง คิว สาม นะครับเพราะว่า คิว สอง เนี่ยก็คืออาจจะอาจจะอยู่ประมาณสัก พันสองร้อย พันสามร้อย แต่ คิว สาม เนี่ยรายได้โตไม่โตไม่รู้แหละนะครับแต่ว่า cost เนี่ยลงค่อนข้างแรงพี่เข้าใจถูกไหมครับเพราะฉะนั้นราคาหุ้นก็อาจจะค่อยๆแบบฟื้นได้แต่ไม่ได้ฟื้นแรงถูกไหมครับ
ใช่ครับมองประมาณนั้นครับ ส่วนเรื่อง valuation เนี่ย
โอ้ อืม
เอ่อคือมันลงมาเทรดแบบลบหนึ่งลบสองก็จริงแต่ว่าเนื่องจากว่าหุ้นมันเพิ่งเข้ามาสักสามปี นะครับคือ band ที่เราเห็นเนี่ย
อ๋อมันเลยดูยาก
ใช่คือสามปีเนี้ยมันอยู่ใน up cycle เกือบหมดนะครับเรายังไม่เคยเห็นตอน down cycle ว่ามันจะลงไปเทรดเท่าไร นะครับซึ่งถ้าอ้างอิงจากตัว
อืม
regional peers เนี่ยเราจะเห็นว่า ส่วนใหญ่จะเทรดประมาณไม่เกิน ยี่สิบ เท่านะครับ จะอยู่ประมาณสัก
อืม
อ่า สมมุติเอาตัวดีๆก็สัก สิบห้า ถึง
อืม
สิบแปด เท่าแล้วกัน on average
อืมอืม
นะครับ ซึ่งบริษัทพวกนั้นเนี่ยตัว margin สูงกว่า SCGP นะครับ อาร์ โอ อี สูงกว่า แต่โอเค growth อาจจะไม่เท่านะครับ
อืม อืม
ซึ่งเราก็คิดว่าโอเค SCGP ในอนาคตมันดู growth เยอะกว่า เพราะว่า strategy ของเขา อ่า เป็นแบบนั้นนะครับ ก็อาจจะได้เทรดสูงกว่านั้นนิดหน่อยครับ
โอเคได้เลยครับทันวันนี้ขอบคุณทางทันมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ